สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรี ผมช่างใหญ่นะวันนี้ นำคณะลูกศิษย์จิตอาสามาตัดผมฟรีเพื่อประชาชน มาดูวิธีการตัดนะครับทรง skinhead นะครับลองฟันเบอร์อะไรครับ
เบอร์หนึ่งค่ะ
อ้าวนะครับเบอร์หนึ่งนะ ลุยเลยครับไถไปเลย ไถเป็น skinhead เนี่ยง่ายๆ ไถโล้นๆอ่ะแต่มีตอผมอยู่นะ ตอผมก็ยาวไม่เกินสามเซนนะ
แต่ฉีดมาสองเข็มแล้วก็ยังปล่อยไม่ได้นะ ต้องระวังเลยอ่ะ
ขออภัยครับไม่เกินนะครับสามมิลนะ พูดผิด นะครับ ทรงนี้ไม่ได้คิดอะไรเยอะเลย หารองฟันนะครับปัตเตอร์เลียนดีๆหน่อย ไถครับพับหูลงนะครับ ก็เป็นทรงหัวโล้นนั่นแหละครับแต่ว่ามีตอผมขึ้นมาเล็กน้อย แต่จะได้ยาวๆก็ใช้รองฟันที่มันมีเบอร์ที่มันยาวๆหน่อย จะเป็นเบอร์หนึ่งครึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่อะไรก็ว่ากันไปนะ ครับหลักการตัดก็ง่ายๆนะครับ นะ ช่างชวีนะครับก่อนที่จะ ไถปัตเตอร์เลียนเนี่ยช่างชวีหยอดน้ำมันก่อนแล้วนะครับ เพื่อให้มันมีความลื่น นะครับ ไถง่ายๆเลย ครับ
แต่คนก็ว่าโอ้ยฉีดยากันแล้ว
ตรงไหนที่มีความ
แล้ว
ยาวนะครับหรือว่ามันมันมีในหลุมในบ่อ มันมีหลุมมีลึกอะไรพวกนี้ก็ไถย้ำๆซ้ำๆนะครับ ย้ำๆซ้ำๆขึ้นไปได้เลยนะครับ
นี่ฉันก็ฉีดไปแล้วเนี่ย
ง่ายๆ
ยาพวกนี้มันแค่กันตายทำให้เราจากหนักเป็นเบา
นึกนึกอยู่เดี๋ยวฉีดเข็มสองแล้วก็เรื่อยๆไปสักหน่อย
อือฮึ
ก็จะไปยอมเสียตังค์ซื้อยาไข้หวัดใหญ่ฉีด
ครับไถตามรูปศีรษะไปเลยนะครับไถ ขึ้นไปทีละแถวทีละแถวนะครับ
กินตลอดเลย
เป็นแถวเป็นแนวนะครับ
ตั้งแต่เริ่มเป็นมา
ปัตเตอร์เลียนต้องมีความคมนะครับมีความแรงนะ ถึงจะไถได้ไวนะครับ จะได้ปัตเตอร์เลียนตัดผมก็โทรศัพท์หาทีมงานช่างใหญ่เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่นะครับ มีปัตเตอร์เลียนนะครับของแท้จากอเมริกานะครับ มีตั้งแต่ราคานะครับ สองพัน ขึ้นไปนะ สองพัน สามพัน ถึง ห้าพัน หกพัน นู่นนะครับ หลายรุ่นนะ โทรมาปรึกษาหารือก่อนนะครับว่าจะได้รุ่นไหน รับประกันมอเตอร์หนึ่งปีเต็มนะครับ ช่างชวีก็ตอนนี้ใช้ปัตเตอร์เลียนของยี่ห้อบาร์เบนนะบีทูนะ ยังมีของอยู่นะครับอยากได้ก็โทรศัพท์มาสั่งซื้อได้เลย มีเหลือไม่กี่ตัวนะครับ นะครับ ง่ายๆเห็นไหม เดี๋ยวจะใช้นะครับ ปัตเตอร์เลียนเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะในการเก็บขอบเก็บเหลี่ยมนะเอาเบอร์ ศูนย์จุดห้า มานะครับเปลี่ยนฟันให้เพื่อนๆดูด้วย ใส่กันยังไง ไหนลองฟันนะ ศูนย์จุดห้า ก็คือลองฟันที่เบอร์ที่บางที่สุดนะครับ ใส่สวมไปเลย นั่นแหละเอา นะครับตวัดไปเลย ตวัดขึ้นมานิดเดียวเก็บตีนผมไม่เฉย เก็บอ้อมๆหูนะครับ นะครับตวัดขึ้นไปเลยครับ เก็บขนอ่อนเฉยๆทำให้มันให้มันกลืนกลืนกัน ไม่ได้กำหนดความขาวใช่ไหมช่างชวี
ไม่ค่ะ
ถ่ายให้มันเป็นธรรมชาติใช่ไหม
ค่ะ
ดูเหมือนเหมือนแบบเหมือน เหมือนโกนหัวมาแล้วประมาณสักอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืมครับ
แต่วันนี้คงจะ
ง่ายๆง่ายๆ
วางที่ร้อยหนึ่งแล้วก็สั่งซื้อกลับไปวิ่งไป ประมาณสามโมงเย็น
ทีนี้ ข้างหน้าตวัดเลยครับข้างหน้าขึ้นตวัดเลยครับ ตวัดเลย นิดเดียวอย่าเยอะ นะครับเอาปอลองฟันออก เก็บเอาเก็บตีนผมอีกรอบนึง ใช้ฟันฟันศูนย์อ่ะเก็บตีนผมครับ เก็บเลยเก็บยังไง เอาแมสออกสิครับนั่นแหละตะแคงนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวอย่าเยอะ นะครับ นิดเดียว เพราะว่าถ้าเราใช้ ศูนย์จุดห้า เนี่ยมันมันมันจะขนอ่อนมันจะไม่หมดนะครับมันจะเหลืออยู่ เราก็ใช้อะไร ฟันศูนย์นะครับเก็บตีนผมขึ้นนิดเดียว นะครับคุณลุงนี่ก็เป็นนายแบบนะครับ เป็นชาวบ้านนะครับที่ที่ชื่นชอบ กะฝีไม้ลายมือของลูกศิษย์ช่างใหญ่นะ ก็มาใช้บริการนะครับ หลายปีแล้วแหละนะครับคุณลุงนี้ผมจำหน้าได้ นะครับก็ชื่นชอบนะ นะครับก็ได้ประหยัดค่าตัดผมร้อยหนึ่งแล้วขั้นต่ำเนี่ย นะครับเข้าร้านบาร์เบอร์เนี่ยก็ต้อง เสียค่าตัดผมนะครับวันนี้ก็มาฟรีกัน ทำบุญตามกำลังศรัทธานะ ที่วัดหนองใหญ่ก็มีหลวงพ่อสายลุงนะครับเป็นพระพุทธรูป ประจำวัดเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ คู่วัดหนองใหญ่นะก็ขอให้ พี่น้องประชาชนนะครับที่ว่างนะครับจากภารกิจ นะครับก็มาทำบุญนะครับ ปล่อยนกปล่อยปลาทำบุญถวายสังฆทานนะ วันนี้ก็เป็นวันอาสาฬหบูชานะครับเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนานะครับวัดหนอง ใหญ่ก็มีที่จอดรถสะดวกสบายนะครับห้องน้ำสะอาดนะท่านใดอยากจะ มา ปล่อยนกปล่อยปลานะครับเห็นไหมมีริมน้ำ นะครับให้ปลามีสถานที่ เดินลงไปปล่อยปลานะครับ นะครับหลายหลายจุดด้วย นู้นทางนู้นครับทาง ศาลาลอยน้ำนะครับไปปล่อยนกปล่อยปลาได้ถึงนู่น สูงๆก็ได้นะ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับปัดสิบโมงเลย ผัดเสร็จผมทาแป้งได้เลยนะครับ ขอให้ช่างชวีนะครับ รอดพ้นจากโควิด สิบเก้า คุณลุงก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อายุมั่นขวัญยืน แล้วก็ขอให้
อนุโมสาธุครับ
ได้ฉีดวัคซีนยังอ่ะ ฉีดวัคซีนยัง
โอ้ยครับ
ยังไม่ได้ฉีดเลยนะ โอเค วันนี้ลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีครับ